สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับเซลแบงค์นะครับ แล้วก็
เซลบอยครับผม
ครับ วันนี้พวกผมสองคนนะครับ จะพามาดูบรรยากาศรอบๆเต็นท์กันดูนะครับ ว่าเรามีรถตัวไหนแล้วก็มีรถสเปคไหนอยู่บ้างนะครับ หน้าร้านของเราตั้งอยู่ถนนเพชรเกษมนะครับวันนี้เป็นขาเข้านครปฐมนะครับ จากลาดลีขาเข้านครปฐมห่างจากนี่ไป แมคโครนครปฐมประมาณกิโลหนึ่งนะครับตอนนี้บรรยากาศหน้าเต็นท์นะครับเดี๋ยวเราไปดูรถภายในเต็นท์กันนะครับ รถภายในเต็นท์ ภายในเต็นท์เราก็มี หลายตัวเลย NMR 130 ตู้นะครับ6ล้อแล้วก็มี นี่6เป็นหัวลาก360 3 ยี่นะครับ
โซนนี้จะเป็นโซนหัวลากนะ
เลยจะเป็นโซนรถเล็กรถตู้6ล้อดำ
ลูกพ่วงเราก็มีทั้ง2คัน3คัน
ลูกพ่วงดำไม่ดำ2คัน3คัน ลูกพ่วงพื้นเรียบ นี่ก็36หล่อๆใกล้จะเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ รถสต็อกเรามีเยอะนะครับ มีรวมๆ30-40 คันได้เลยนะครับตัวนี้อยู่นี่
พาไปดูช่างกำลังทำความสะอาดหน้ารถนะครับ
6ล้อตู้10 บาน6ล้อตู้เย็นเราก็มีนะครับ ล้อก๊าซ
ช่างทำความสะอาดตลอดเวลา
รถเรามีให้เลือกหลายรูปแบบนะครับตัวนี้ นี่จะเป็นทางโซนอู่ แต่งนิดหน่อยนะครับ อู่ใหญ่ของเราอยู่อีกที่หนึ่งนะครับตอนนี้ตกแต่งนิดหน่อยอันนี้โซนรางครับ
ก็ ทำงาน
งานร้านรถทีมงานช่างของเรา อันนี้เป็นอู่เล็กนะครับอู่เล็กเก็บงานนิดๆหน่อยๆทำได้ แต่สเปคแบบไหนเราก็ทำให้ได้หมดนะครับ อยากได้คอกเตี้ยคอกสูงพื้นเรียบหัวคัสซีเราก็จัดทำให้ได้ครับอันนี้เป็นโซนหางพื้นเรียบ พื้นเรียบหางโลเบตหางก้างจะอยู่โซนนี้ครับ เดี๋ยว พาไปดูแมคโครตัวนี้เราก็ขายแล้วกำลังทำงานนี่ เสียหนึ่งนะครับ
เป็นผู้จัดการร้านของเรา
เสียหนึ่งผู้จัดการร้านของเรานะครับตัวนี้ สู้แดดมาก <laughs> ไม่มีร้อนเลยครับวันนี้ รถเรามีเยอะนะครับ เข้าได้หลายช่องเลย รถเนี่ย336เรามีอยู่ประมาณ3 คันนะครับตอนนี้ที่ยังมีอยู่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับตัวนี้ ครับเป็นยังไงบ้างครับกับบรรยากาศรอบๆเต็นท์ของเรานะครับรถเรามีเยอะมากเลยใช่ไหมครับตอนนี้ถ้าท่านไหนกำลังสนใจ รถอยู่นะครับทักเข้ามาสอบถามพวกเราได้นะครับพวกเรายินดีให้คำปรึกษานะครับไฟแนนซ์ ผมก็มีรองรับให้ทุกไฟแนนซ์เลยนะครับตอนนี้
ลองว่าช่วยดันทุกเคสแน่นอนครับสำหรับลูกค้าจัดไฟแนนซ์หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่สนใจซื้อเป็นเงินสด มีส่วนลดให้เยอะแน่นอนครับ
ตอนนี้ผมเซลแบงค์แล้วก็
เซลบอยครับ
ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ